ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้ คณะน้องเณรก็จะได้เดินไปที่ศาลา ที่ว่าการอำเภอคำชะอีเนาะเพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรม และก็เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ติดตามชมบรรยากาศไปพร้อมกัน
เราอย่านั่งเราก็ได้เชิญท่านผอเรียนท่านผอครับท่านส่วนราชการครับ ผู้ชายนั่งอยู่
หน้าที่ว่าการอำเภอคำชะอีนะครับ ครับก็ ทาง เจ้าหน้าที่นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำกล่าวอารา
สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตัง Karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekavaṇṇaṃ katattā mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvā.
หลังจากสวดมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็พาเณรกลับวัด ไปกลับวัดไป ไป เดี๋ยวรถครูบากำลังมา ไปนั่งดีๆ เด้อ
ครับ